นี่คือสมุนไพรที่เราจะไปแช่เท้ากันนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด และก็หอมแดง นี่คือพระเอกของเรื่องค่ะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการต้มน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปแช่เท้ากัน เพื่อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มเลยนะคะ ค่ะใส่อย่างนี้เลยนะคะ การแช่เท้าด้วยสมุนไพรนะคะ เพื่อบำบัดรักษาโรค หรือเรียกง่ายๆว่าธรรมชาติบำบัดนะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย โดยเฉพาะคนที่เป็นวัยทองด้วยแล้วนะคะ จะกระตุ้นระบบประสาท คนที่ชอบชาปลายประสาทนะคะ หรือว่าคนที่เมื่อยล้าจากการทำงานนะคะ ยืนนานๆนะคะ จะเป็นตะคริวหรือว่ารองช้ำได้นะคะ การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ วิธีรักษาง่ายๆ วิธีบำบัดง่ายๆนะคะ จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเท้านะคะ ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ ช่วยในการกระตุ้นระบบประสาท คนที่ชอบเท้าชามือชาอย่างนี้นะคะ ช่วยในระบบน้ำเหลือง หรือจะเป็นการช่วยปรับฮอร์โมน ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะ ขับของเสียออกจากผิว ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เห็นไหม ดีหลายอย่างเลยค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ คนที่เป็นน้ำหนักเยอะๆ คนอ้วนนะคะ ช่วยในการขับลม ลมในกระเพาะพวกนี้นะคะ ลดอาการเท้าบวมนะคะ ดีต่อระบบการย่อยอาหารด้วยนะคะ การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น ส่งผลดีกับร่างกายหลายอย่าง แล้วยิ่งผสมสมุนไพรของไทยแล้ว สุดยอดเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ เกลือ เกลือจะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดจะช่วยขับพิษออกจากทางผิวหนังนะคะ แล้วกลิ่นของมะกรูดเนี่ยก็จะช่วยให้เรารู้สึกคลายเครียดนะคะ หัวหอมนี่ก็จะเป็นแก้หวัดนะคะ ได้กลิ่นปุ๊บก็รู้สึกระบบหายใจเนี่ยโล่งเลยนะคะ ข่าก็จะช่วยเป็นตัวที่ขับท้องอืดนะคะ ท่านใดที่ท้องอืดท้องแน่นเนี่ยนะคะ อุ้ยได้กลิ่นข่านี่ชื่นใจเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ จุดสำคัญจุดศูนย์รวมของร่างกายอยู่ที่ปลายเท้า ใครที่เป็นตะคริวนะคะ สามารถแช่ได้บ่อยๆ ยิ่งคนสูงวัยด้วยแล้ว ยิ่งต้องแช่เท้าบ่อยๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง massage by dawi เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ